นิทานเรื่องเศรษฐีกับภรรยา ยังมีเศรษฐีตระกูลหนึ่ง รวยเลิศล้ำไม่ธรรมดา เขามีทรัพย์สมบัติมากมายหลายอย่าง มั่งคั่งบริบูรณ์พูนสุขเหนือกว่าใครๆ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เศรษฐีไม่มีบุตรธิดาไว้สืบสกุล แม้แต่คนเดียว วันหนึ่ง เศรษฐีคุยกับภรรยาตามประสาผัวเมีย ด้วยเรื่องต่างๆนานา มีอยู่ตอนหนึ่ง เศรษฐีได้ถามภรรยาว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายนี้ได้มาเพราะใครกันนะ เธอตอบได้ไหม ภรรยาใคร่ครวญอยู่นาน แล้วจึงตอบว่า ได้เพราะเราสองคน เราสองคนช่วยกันสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงไงพี่ เศรษฐีไม่พอใจคำตอบของภรรยา จึงกล่าวด้วยความไม่พอใจว่า เพราะเราสองคนที่ไหนเล่า เพราะฉันคนเดียวต่างหาก ฉันเพียงคนเดียวที่ทำให้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้มีมากขึ้น ภรรยาโต้แย้งว่า ไม่ใช่ท่านเศรษฐีคนเดียวหรอก เพราะเราสองคนช่วยกันต่างหาก เราสองคนร่วมด้วยช่วยกัน สิ่งเหล่านี้จึงมีขึ้นในบ้านเรา สามีผู้มีจิตใจละโมบโกรธจัด จึงขับไล่ภรรยาออกจากบ้าน เมื่อเธอเห็นไม่ตรงกับฉัน เธอจงออกไปจากบ้านนี้เสียโดยดี คนเห็นไม่ตรงกัน อยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก ไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไปสิ นี่ฉันไล่เธอนะ ภรรยาไม่นึกเลยว่าชีวิตของตนจะลงเอยแบบนี้ จึงร้องไห้เสียใจ คร่ำครวญร่ำไห้ นางเดินออกจากบ้านไป โดยไม่ได้หยิบข้าวของสำคัญอะไรไปด้วย แต่ที่ติดตัวไปมีเพียงผ้าห่ม กับผ้านุ่งสองผืนเท่านั้น ผ้าห่มนั้นเป็นผ้าแพรเนื้อดี ผ้านี้ถ้าขว้างไปในป่าหนามก็จะลื่นไม่ติด สิ่งที่มีติดตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือแหวน เรียกกันว่าแหวนแก้วพานเมือง เท่านั้นแหละที่นางมีติดตัวไป นางเดินพลางร้องไห้พลาง ระหว่างเดินทาง นางคิดถึงวิถีที่จะช่วยให้ตนพ้นจากความลำบาก จึงอธิษฐานจิตว่า ถ้าข้าพเจ้าขว้างผ้าผืนนี้ขึ้นไปบนหลังคาบ้านใคร แล้วติดค้างอยู่บนหลังคาบ้านนั้น ข้าพเจ้าจะขอไปอาศัยอยู่บ้านหลังนั้น ครั้นอธิษฐานจิตแล้ว ก็ลองเสี่ยงทายไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าผ้าแพรผืนนั้นไม่ยอมติดหลังคาบ้านใครเลย ผู้ชายบางคนอุตส่าห์ลงทุนตัดหนามขึ้นเอาไปวางไว้บนหลังคาบ้านทุกๆจุด ด้วยหวังว่าจะได้อดีตเศรษฐีนีมาเป็นภรรยา แต่ผ้าแพรก็ลื่นไหลลงพื้นดิน ไม่ติดเลยสักนิด พวกผู้ชายหลายบ้านจึงผิดหวังไปตามๆกัน นางเดินไปถึงบ้านหลังคาหลังเล็กหลังหนึ่ง จึงขว้างผ้าขึ้นไปบนหลังคาบ้าน ผ้าติดบนหลังคาไม่ตกลงบนพื้นดิน ก็คิดว่าบ้านนี้แหละเป็นเรือนตายให้อาศัยเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต นางจึงตัดสินใจเดินขึ้นไปบนบ้าน มองหาเจ้าของบ้าน ไม่เห็นใคร ลองเดินดูไปรอบๆ เห็นมีแต่หม้อข้าวหนึ่งลูก และชามอีกสามลูก เจ้าของบ้านเป็นใครกันนะ จะเป็นชายหรือหญิงน้อ ถ้าเป็นชายเราจะยอมเป็นภรรยา หรือถ้าจะเป็นคนรับใช้ก็ไม่ว่า ถ้าเป็นหญิงเราจะขอเป็นสหาย หรือถ้าจะให้เป็นคนใช้ก็ได้เหมือนกัน นางคิดแล้วจุดตะเกียงนั่งรออยู่ ฝ่ายเจ้าของบ้านเป็นชายยากจน ตอนนั้นไปเที่ยวตัดฟืนอยู่ในป่า ครั้นเย็นค่ำย่ำสนธยาก็หาฟืนกลับบ้าน ครั้นถึงบ้านเห็นมีแสงตะเกียง ก็นึกเอะใจว่ามีใครมาหาตนหรือไง จึงส่งเสียงทักทายแขกว่า ใครมาหาหรือยังไง ฉันเองค่ะ ใครกันล่ะ เมื่อขึ้นไปบนเรือน เห็นคนแปลกหน้า ก็ตกใจจึงกล่าวอย่างไม่พอใจว่า นางเป็นใคร ขึ้นมาบนเรือนของฉันได้อย่างไร นางไหว้แล้วตอบด้วยความนอบน้อมว่า พี่คะ ดิฉันเป็นเมียของเศรษฐี ถูกเศรษฐีขับไล่ไสส่งมา ตอนนี้ไร้ที่พึ่งพาอาศัย จะมาขออาศัยอยู่ด้วย จะให้เป็นเมียก็ได้ จะให้เป็นคนใช้ก็ไม่ขัดข้อง แล้วแต่พี่จะเห็นสมควรอย่างไร ชายยากจนจึงกล่าวว่า นางจะอยู่กับเราไม่ได้หรอก เพราะเราเป็นคนจน เพียงลำพังตัวเราคนเดียว เรายังเอาตัวไม่รอด หาเลี้ยงแค่กระเพาะเดียว ยังไม่ค่อยจะพอกิน ถ้านางมาอยู่ด้วยอีกคน ก็คงจะพากันอดตายแน่ๆ นางอ้อนวอนขอร้องว่า ฉันจะช่วยพี่ทำมาหากิน แม้เราจะจน แต่ถ้าเรารวมสองแรงช่วยกันแข่งขัน ก็ย่อมจะอยู่รอดได้ แล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้นแน่ๆ เอาอยู่ก็อยู่ เราอยู่เป็นผัวเมียกันก็แล้วกันง่ายดี ฉันไม่กล้าให้เธอเป็นคนใช้หรอก เพราะฉันเองก็มีฐานะไม่ต่างอะไรกับคนใช้หรอก เธอต่างหากน่าจะเป็นนายของฉัน เพราะเธอเคยเป็นเมียเศรษฐีมาแล้ว เมื่ออยู่กันมานานหลายวัน ชายยากจนก็ถามนางว่า ไหนว่าจะช่วยกันทำงานไง มาสิ มาช่วยกันเลย นางตอบว่า ไม่ต้องห่วง ฉันต้องช่วยพี่แน่ ว่าแล้วนางก็ถอดแหวนส่งให้ พลางกล่าวว่า พี่เอาของนี้ไปขายนะ จะได้เงินมาไม่ใช่น้อย ชายยากจนถือแหวนไปขายในหลายที่หลายแห่ง ออกจากบ้านนั้นเข้าบ้านนี้ ออกจากบ้านนี้เข้าบ้านนู้น แต่ปรากฏว่าไม่มีใครกล้าซื้อไว้เลย เพราะแหวนวงนั้นมีค่าสูงมาก ชาวบ้านแถบนั้นไม่มีใครมีสตังค์พอ จะซื้อหาไว้ได้ เขาคิดขึ้นว่า ไอ้ของเหลืองๆเขียวๆนี้ช่างไม่มีประโยชน์อะไร ขายให้ใครก็ไม่มีใครซื้อสักคน แล้วจะเก็บไว้ทำวิมานอะไรเล่า คิดได้ดังนั้นแล้ว เขาก็ขว้างเข้าป่าไป แล้วเดินกลับบ้านด้วยอาการหน้านิ่วคิ้วขมวด เมื่อเห็นภรรยาก็กล่าวว่า ไอ้ทองเหลืองๆเขียวๆที่ให้ไปขายน่ะ ไม่ได้เรื่อง ไม่มีใครเขาซื้อไว้เลย ภรรยาถามว่า แล้วอยู่ที่ไหนล่ะ สามีตอบว่า ขว้างเข้าป่าไปแล้ว ก็มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย จะเอาไว้ทำไม พี่ พี่รู้ไหม นั่นน่ะเป็นแหวนทองมีค่ามากมายนัก เหลืองๆนั่นคือทองคำ ส่วนเขียวๆนั่นคือแก้วมณี งั้นหรือ บนเขาที่ฉันไปตัดฟืนน่ะ มีเป็นก้อนขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม อย่างนั้นก็ดีสิพี่ เดี๋ยวเราไปขุดขนเอามาไว้บ้านเสียเลย ว่าแล้วก็ชวนกันไปขุดทองบนเขา แล้วขนเอามาไว้ที่บ้าน เอาบางส่วนไปขาย ได้เงินมาหลายล้านบาท กลายเป็นเศรษฐีภายในพริบตา ส่วนฝ่ายเศรษฐีขี้งกฐานะแย่ลงแย่ลงตามลำดับ ครั้นได้ข่าวว่าภรรยาเก่าไปได้สามีใหม่ แล้วมีฐานะร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐี จึงใช้อิทธิพลต่างๆนานา เพื่อจะเอาเงินเหล่านั้นมาเป็นของตน แต่พอขนไปบ้าน เงินเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นก้อนดินไปหมด นำความผิดหวังมาสู่เศรษฐีเป็นอย่างมาก ส่วนเงินของฝ่ายภรรยากลับเพิ่มพูนคูณทวีขึ้นอีก อย่างแปลกประหลาด สองสามีภรรยาอยู่กินกันอย่างมีความสุข จนตลอดชีวิต